ชักพระสุราษฎร์ธานี65ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลพ่อหลักเมืองเนาะ ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะครับกำลังจะ เดินชมนะบรรยากาศ ยามเย็นวันนี้นะครับบรรยากาศสวยๆยามค่ำคืนนี้นะครับ วันที่ 10 ตุลาคม 2565 ครับกับช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับก็ประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนั้นอ่ะ 6:45 หรือประมาณนั้นครับบรรยากาศเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำตาปีครับบรรยากาศสวยๆเลยเก็บมาฝากครับแล้วก็มีซุ้มเนาะนิทรรศการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนาะแล้วก็มากราบขอพรพ่อหลักเมืองนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากสวยๆนะครับสุราษฎร์ธานี บรรยากาศริมเขื่อนแม่น้ำตาปีเดี๋ยวจะเข้าไปในตรง งานขายของเนาะไม่รู้จะมีอะไรขายมั่งมีอะไรกินมั่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะตอนนี้ชม บรรยากาศ ก่อนเข้างานก่อนเนาะแถว เขาเรียกว่าอะไรอะ สะพานข้ามแม่น้ำตาปีอันนี้นะครับ สวยไหมสวยเนาะบรรยากาศดี นี่บรรยากาศดีนี่สะพานไฟกำลังวิ่งอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บเดี๋ยวไฟจะมาอีกทีหนึ่ง เห็นไหมมาแล้วนะสวยเต็มๆเลยครับสุราษฎร์ธานีครับมาเที่ยวกันนะครับงานชักพระ2565นะครับ